นี่วันนี้ ครับ นี่นะครับมีดนะ อันนี้จะมาลองตามไม้ไผ่กันนะครับ อ่ามือกูจะพังแล้ว นี่เห็นไหม ไม่มีรอยเลยเห็นไหม อันนี้ทับปักไว้เฉยๆแล้วก็ มีรอยแตกเล็กน้อย แต่โดยรวมก็เห็นไหมไม่มีอะไร เอาอีกตาเนาะ นี่ อุ้ยไม่ไป อืมขาดละ เออโอ้ยน้ำน้ำมีแต่น้ำ อันนี้ไม่ไผ่น้ำนะไม่ไผ่สังไผ่ อืมไม่มีเลย อันนี้ไม่ใช่ไม้ไผ่อ่อนนะครับเป็นไม้ไผ่แก่นะ ดูดูนี่ไม้ไผ่แก่ อืม นี่ครับ รอยบินไม่มีเลยเห็นไหม คม